วิธีการเปลี่ยนล้อลูกปืนนะคะ ล้อลูกปืนล้อหน้านะคะ ลูกปืนล้อหน้านะคะของรถมีโอ
เธอวันนี้ทำอะไรเนี่ย
หลังจากที่เราถอดนะคะล้อหน้ามาแล้วนะคะ
เปลี่ยนลูกปืนหน้าเหรอ
คันนี้มีอาการล้อสั่นนะคะคันนี้มีอาการล้อสั่น ล้อสั่นเหมือนคอมันด็อกแดกนะคะ
เปลี่ยนยากไหม
ต้องมีกล่อง
เราก็เลยตรวจดูก็พบว่าลูกปืนนะคะ ลูกปืนเสียก็คือมันขยับได้นะคะอาการนี้นะคะ
ด็อกเด็ก
ตรงไหนอ่ะ
ด็อกเด็กด็อกเด็ก
หลังจากนั้นนะคะ
ผ้าไปไหนอะผ้าไหน
เราก็มาตอกลูกปืนออกนะคะวิธีตอกลูกปืนออกนะคะอันนี้
อืม
จะเป็น ใช้เหล็กนะคะใช้ เหล็กที่มีขนาดพอดีกับ รูลูกปืนนะคะตอกออกนะคะอันนี้ตอกออกง่ายนะคะตอกออกไม่ยาก
ดวง
ออกยังอ่ะ
นี่หลุดออกมาแล้วนะคะลูกปืนหลุดออกมาแล้วจากนั้นนะคะเราก็เตรียมลูกปืนใหม่นะคะ เตรียมลูกปืน
ลูกปืน
ใหม่ที่มีขนาดเท่ากันนะคะ
คู่เท่าไหร่คะเนี่ย
ลูกปืนของ ล้อมีโอนะคะจะเป็นขนาด36003นะคะ
กู้ไม่กี่ตังค์อะ
ทั้งสองฝั่งนะคะ
อ่านเบอร์ออกด้านนอก
เสร็จแล้วนะคะเราค่อยๆนะคะใช้อันนี้คือใช้ อุปกรณ์บ้านๆนะคะไม่ เขาเรียกอะไรวิถีบ้านๆนะคะก็คือตามภาพเลยนะคะเราก็จะใช้วิธีง่ายๆค่อยๆตอกต้องใจเย็นๆนะคะตอกแบบนี้ตอกใจเย็นๆนะคะลูกปืนจะได้ไม่เอียงไปข้างใดข้างหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วนะคะพอถึงใกล้ๆบ่านะคะเราก็จะ ใช้นะคะ บล็อกยิง ลูกน็อตนะคะ
เยอปติเท
ตอก ไปอีกทีเพื่อให้เข้าไปในเบ้านะคะ
ปัตตโยอปติโทเท
นี่นะคะ
นา
อันนี้คือบล็อกยิงลูกปืนนะคะเราก็จะค่อยๆตอกลงไปนะคะ
ปัตตยาอปตโย
ค่อยๆตอกค่อยๆย้ำลงไปนะคะ ค้อนที่ใช้นะคะถ้าเป็นค้อนเหล็กจะตอกลงง่ายนะคะถ้าเป็นค้อนยางจะไม่มีกำลังส่งนะคะต้องใช้ค้อนเหล็กอย่างในรูปนะคะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะลูกปืนเราเปลี่ยนลูกปืนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ถึงขั้นตอนที่ เราจะใส่
เสร็จแล้วเหรอ
เจอค่ะ
ตัวนี้ก็จะใส่ง่ายหน่อยนะคะเพราะว่า ปั๊มเบรกไม่มีนะคะก็เลยจะ ใส่ง่ายหน่อยนะคะ ประกอบง่าย
ประกอบล้อขั้นตอนประกอบล้อ
ปั๊มเบรกไม่มีก็จะทำให้เราประกอบง่ายขึ้น
วันนี้ไม่มีดิสเบรกก็เลยใส่ให้ เด็กยังไม่ได้รอ
อันนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะใช้ค้อน อีกด้านหนึ่งค้อนยางนะคะ ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะโอเคเย้ ผู้หญิงก็ทำรถได
โอ้เคบ๊ายบายกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ